สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง US Group Review ค่ะ คลิปนี้นะคะ จะพาพี่ๆมารีวิวเรื่องเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ 2 รุ่นนะคะ ที่พี่ๆ FC หรือว่าลูกค้ามาที่หน้าร้านนี้ต้องถามแทบทุกเจ้าเลยนะคะว่า เกียร์เหมือนกัน 4 เกียร์เหมือนกัน ดูทรงมันเหมือนกันเลย แต่ทำไมราคามันต่างกัน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาไขข้อสงสัยให้กับพี่ๆกันค่ะสำหรับเกียร์ที่ให้ดูวันนี้นะคะ จะเป็นเกียร์ JK 4 เกียร์แล้วก็เกียร์ BU ค่ะ เกียร์ BU แบ่งออกเป็น 2 รุ่นนะคะ ก็จะมีรุ่น 5 เกียร์แล้วก็ 4 เกียร์ค่ะ ส่วนเกียร์ JK หูหิ้วจะมีแค่ 4 เกียร์นะคะส่วนเกียร์ JK นะคะ ตรงปลายเกียร์นะคะ ก็จะมี 2 แบบค่ะพี่ๆจะมีปลายเกียร์เล็กแล้วก็ปลายเกียร์ใหญ่ค่ะ ที่พี่ๆเห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นปลายเกียร์ใหญ่นะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่มีผลค่ะ เราสามารถเปลี่ยนกดคลัตช์แล้วก็แผ่นคลัตช์ใส่กันได้เหมือนเดิมนะคะ เกียร์ 3 ลูกนี้นะคะ หัวหมูดูด้านหน้านะคะ เหมือนกันเลยนะคะ เท่ากันเลยนะคะ พี่ๆสามารถไปใส่รถอีแตนรถดัมเปอร์ เกียร์ปั่น เกียร์กลางนะคะ สามารถทำได้เลยนะคะสำหรับเกียร์ 3 ลูกนี้นะคะ แล้ว 3 ลูกนี้แตกต่างกันตรงไหนอีกนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆมาดูค่ะ 3 ลูกนี้นะคะ เป็นเกียร์ใส่อีแตนเหมือนกัน แต่ทำไมราคาต่างกันแล้วก็แตกต่างกันตรงไหนอีกนะคะ จะมีอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่จะให้พี่ๆดูวันนี้นะคะ ก็คือหัวหมูค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ JK 4 เกียร์นะคะ หัวหมูเขาจะถอดไม่ได้ค่ะ รุ่นนี้ถอดหัวหมูไม่ได้นะคะ พี่สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะคะสำหรับเกียร์ JK หูหิ้วนะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่จะเอาไปทำเกียร์กลางนะคะ อยากจะถอดหัวหมูได้ต้องเป็นรุ่นนี้ค่ะ ตัวนี้เป็น BU 4 เกียร์นะคะ สามารถถอดหัวหมูได้ เกียร์ BU 4 เกียร์ 5 เกียร์ถอดหัวหมูได้หมดเลยนะคะ ด้านนอกนะคะ เราก็พอรู้คร่าวๆแล้วนะคะ ว่ามันต่างกันตรงไหนนะคะ แล้วอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือด้านในของเกียร์ค่ะ เกียร์ BU นะคะ เฟืองเกียร์อะไหล่เกียร์จะใหญ่กว่าเกียร์ JK ค่ะ ซึ่งจะรับน้ำหนักได้ดีกว่านะคะสำหรับไม่ใช่ว่าเกียร์ JK ไม่ดีนะคะพี่เกียร์ JK ก็ดีค่ะ มันขึ้นอยู่กับการใช้งานของพี่ๆแต่ละท่านนะคะ เหมือนบางท่านนะคะ ไม่ได้บรรทุกหนักเนาะแบบ รถวิ่งไปไร่ไปนาอะไรปกตินะคะ ไม่ได้บรรทุกอะไรหนักก็ใส่เป็นเกียร์ JK 4 เกียร์ได้เลยนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่บรรทุกหนักๆนะคะ 4 ตัน 5 ตันนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นเกียร์ BU ได้เลยนะคะ เพราะว่าอะไหล่ของเขานะคะ จะใหญ่กว่าเกียร์ JK นะคะ ซึ่งรับน้ำหนักได้ดีกว่า แล้วก็มีความทนทานมากกว่าเกียร์ JK นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของพี่ๆเลยนะคะ และสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ซื้อจากร้านของเราไปนะคะ เรารับประกันเกียร์ค่ะ หอนดังมีปัญหานะคะ เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเลยนะคะ ไม่เอาลูกเก่าไปซ่อมนะคะพี่ๆก็คือเรารับประกันตรงนี้ให้นะคะ ขอเพียงอย่างเดียวนะคะ พี่ๆอย่าไปรื้ออย่าไปถอดอย่าไปแกะมันออกมานะคะ ให้มันมาสภาพเดิมๆเนาะอีกจุดหนึ่งนะคะ จุดตรงนี้เหมือนกันทั้ง 3 ลูกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น BU 4 เกียร์ BU 5 เกียร์ หรือว่าเกียร์ JK ค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นตัวใส่เกียร์ฝากปั่นดัมอะค่ะพี่ๆสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่จะเอาไปทำเกียร์ปั่นนะ ได้ทั้ง 3 ลูกเลยนะคะ มีที่ ใส่เกียร์ฝากทั้ง 3 ลูกเลยนะคะ เปิดฝาออกแล้วก็ใส่ได้เลยนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่จะไปทำเกียร์กลางแทนเกียร์ slow นะคะ อยากจะได้แบบถอดหัวหมูได้นะคะ ก็แนะนำเป็น 4 เกียร์ 5 เกียร์เป็นของ BU นะคะ ของ JK ก็ใส่รถอีแตนใส่รถ dumper ทำเกียร์ปั่นได้เลยนะคะ ท้ายคลิปนะคะก็ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง US Group Review ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาพี่ๆไปก่อนคลิปหน้าอยากจะดูอะไรตัวไหนนะคะ หรือว่ารถรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งมาได้นะคะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ